ซึ่งนี่มันเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ Pro มันไม่มี บอกไว้ก่อนนะ panel ลักษณะนี้มีเฉพาะใน ex เท่านั้นนะครับใน Pro ไม่มีทางไม่มีนะมีแต่ ex เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับพบครูออมอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดเรื่อง Clipstudio แบบ ex น่าจะเป็นคลิปน้อยๆ คลิปที่พูดถึงเรื่อง Clipstudio แบบ ex เนาะเราจะพูดถึงฟังก์ชันหนึ่งที่ประมาณว่าน่าสนใจใน Clipstudio ex นะที่จะทำให้แบบทำให้คนตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะ ซึ่งจะเอามาจากการใช้งานจริงเลยนะ เพราะว่าครั้งนี้พอดีครูออมได้มีโอกาสคนส่งเมลมาในการเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตส่งมาเป็น PDF ประเด็นคือเราเราจะต้องเขียนเอานะจะพิมพ์ก็ได้เขียนก็ได้นะครับ การที่เรามี Clipstudio แบบ ex นะครับ มันข้อดีของมันก็คือเราสามารถเอาไฟล์ PDF เนี่ยเอามาเอามาเขียนนะครับ แล้วก็ export คือมันเป็น PDF ได้นะครับ ซึ่งนี่มันเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ Pro มันไม่มี มันทำให้บางคนเริ่มคิดแล้ว เฮ้ย น่าสนใจเว้ย เดี๋ยวจะมาดูราคากันก่อนนะ เวลาคนที่จะจะซื้อ Clipstudio ใช่ไหมก่อนอื่นเราก็ search ว่า Clipstudio ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เข้าอันนี้ครูออมจะไม่ค่อยแนะนำให้ search อย่างเงี้ยมันมันจะเป็น clipstudio dot net พอมัน dot net แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
おはようございます。
แต่จริงๆไม่ต่างกัน ซื้อได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อนว่าไอตัว ex มันราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะฮะ ex เนี่ยมันจะต่างกับ Pro โหน่าจะกี่เท่าเนี่ย ประมาณ สี่ เท่าเลยนะ สองร้อย เหรียญเนี่ย เอาตรงๆนะ ดูเป็นเงินบาทก่อน แปดพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยโสภานะ ex มันดีกว่า Pro หนึ่งก็คือทำเว็บตูนนะดีทำเว็บตูนดี เพราะว่าเราสามารถทำ multiple page ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอา ทรี ดี นะครับ ทรี ดี มาแปลงเป็นเป็นพวก screen tone ได้ Pro รู้สึกทำไม่ได้นะครับ ไอ้ที่มันเป็นไฮไลท์มันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการทำแอนิเมชันแอนิเมชันสามารถทำกี่เฟรมก็ได้กี่นาทีก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Pro จะทำได้แค่ หกสิบ หรือ สามสิบ เฟรม ไม่แน่ใจทำได้วิเดียว ตีไว้วิเดียวนะ ซึ่งซึ่งคนที่จะใช้ Pro ในการทำแอนิเมชันก็อาจจะต้องทำทีละหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิแล้วไปต่อกันใน Premiere ว่าไปนะก็คือพูดง่ายหลักๆเลยนะ ที่มันเจ๋งๆเลยก็มีอยู่สองสองตัวที่แบบที่มันเจ๋งเลยคือเขียนการ์ตูนหลายๆหน้าได้นะทำแอนิเมชันได้ สองตัวเนี่ยที่เป็นไฮไลท์มันเลยของตัว ex นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราพูดถึง PDF กัน PDF ก็เป็นเป็นหนึ่งในเรื่องของ multiple page เหมือนกัน โอเค ราคา แปดพันห้าร้อย ใช่ไหมปกติถ้าครูออมแนะนำนะครูออมไม่แนะนำให้ซื้อ แปดพันห้าร้อย แนะนำให้ซื้อตอนลดราคานะครับ ซึ่งมันจะลดราคาทุกๆ สี่ เดือน ถ้าใครไม่รู้ว่ามันลดตอนไหนนะ ติดตามเพจครูออมไว้นะเวลามันลดราคาครูออมจะแปะไว้ เรื่องหลักวันนี้จะไม่ได้สอนอะไรมาก <laughs> จะมาพูดเรื่องการ export PDF ไฟล์ครับ ก่อนอื่นเราเราดาวน์โหลดไฟล์มานะ ดาวน์โหลดไฟล์มาเป็น .pdf นะครับ เราสามารถที่จะ open มันได้เลยนะ open ไปที่ไฟล์นะ แล้วก็ open ได้เลยนะครับปึ๊ดเปิดมาปุ๊บ มันก็ถามว่าคุณจะเซฟที่ไหนนะ อันนี้ไว้ใน desktop นะ ก็เซฟใน desktop นะ แล้วก็ตั้งชื่อ ชื่อตามนี้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ โอเค ยาวไป โอเคได้แล้ว ทีนี้แนะนำนะใครที่จะใช้นะไอเนี่ยไอ preset เนี่ยแนะนำให้ใช้ สามร้อย ที พี ไอ นะครับ แนะนำเพราะว่า สามร้อย ที พี ไอ เป็นเป็นเป็นลักษณะของไฟล์ที่เราเราเวลาไปปริ้นเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับ เจ็ดสิบสองก็ใช้ได้นะในในเอกสารก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าแนะนำสามร้อยนะกันเหนียวไว้ก่อนนะเวลาปริ้นมันจะได้คมๆนะครับไอตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะสนใจนะกูโอเคไปเลยโอเคปุ๊บขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะครับนี่เอกสารนะครับ ทีนี้แล้วทีนี้เวลาเรากดสร้างเนี่ย แล้วเราสร้างเสร็จนะมันจะมีโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาในเดสก์ท็อปนะหรือว่าไหนๆก็ได้ที่เราที่เราเป็นคนเซตนะเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างนี้หน้าต่างนี้ มันจะเป็นหน้าต่างที่ที่แบบแสดงไฟล์ตรงนี้นะซึ่งหนึ่ง สอง สามเนี่ยซึ่งสามารถเอามา export เป็น JPEG ได้เป็นอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้อง export เป็น PDF ก็ได้ อันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้พูดพูดง่ายคือสำหรับบางคนมันมีประโยชน์นะสำหรับนักวาดมีประโยชน์เพราะบางคนเอามาเซ็นสัญญาไงนึกออกป่ะโอเคเนี่ยหนึ่งแล้วมันคลิกหนึ่งมาแล้วมันคลิกสองมานะครับนี่สามสี่เนี่ยเปิดมาประมาณนี้นะครูออมจะเซ็นนะครับอ่ะก็แนะนำว่าใช้สีหมึกประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วแต่เราเองแล้วแล้วแต่เราแล้วเราแนะนำนะเวลาเราเราจะเขียนอ่ะให้เราสร้างอีก layer หนึ่งมาครับ vector layer ก็ได้เป็น raster layer ก็ได้เอาเนี่ยก็เขียนไปเนี่ยครับอ่ะนายเนี่ยนายอ่ะ สามติ อ่าอ่ะสมมุติอย่างนี้นะเซ็นทั้งหมด เซ็นทั้งหมดเลยอย่างนี้นะอ่ะหน้าที่สองเวลาจะขึ้นหน้าสองเนี่ยข้างๆจะมีมันจะมีตรงนี้ panel เห็นไหม panel เนี่ยหน้าสองหน้าสามเนี่ยเราสามารถเข้าหน้าสองได้โดยการ double click ตรงนี้ บอกไว้ก่อนนะ panel ลักษณะนี้มีเฉพาะใน ex เท่านั้นนะใน Pro ไม่มีทางไม่มีนะมีแต่ ex เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ใช้อย่าลืมอย่าลืมนะเนี่ยหน้าสองมาอย่าลืมสร้างโฟลเดอร์นะเอ้ยอย่าลืมสร้าง layer ถ้าเราไม่สร้าง layer มันมันก็มันก็ได้แหละนะแต่ว่าบางทีมันลบไม่ได้ไงมันเราลบเนี่ยมันก็ใช้ยังลบมันก็เห็นไหม ถ้าเราไม่สร้าง layer เนี่ยมันก็ต้องเอาสีขาวมานั่งลบใช่ไหมเอาสีขาวมาลบถ้าใครเผลอนะบางทีลบไปโดนแถวอ่ะ ซวยอีกอ่ะนึกออกป่ะดังนั้นครูออมแนะนำว่าสร้าง layer ไว้ดีกว่าลบง่ายๆนะเถอะเขียนผิดเผลอ save แล้วไงลบจะลบไม่ง่ายแต่เชื่อแต่เชื่อมีคนไม่สร้างแบบเปิดมาเอาลืมสร้างอีกซวยเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราเราเรายังเก็บต้นฉบับไว้ยังไงเราก็ใช้ได้เรื่อยๆเพราะเวลาเราทำพวกนี้นะเวลาที่เรา import เข้ามาในการสร้าง PDF ใหม่นะมันจะไม่ไปยุ่งกับไฟล์ PDF เก่า ไฟล์ PDF เก่ายังอยู่เหมือนดีอยู่ดีเหมือนเดิมครับนึกออกป่ะไอตัว PDF เนี่ยที่สร้างเนี่ย มันจะเป็นอันใหม่เลยนะเหมือนเหมือนเราสร้างแบบสร้างแบบเอกสารใหม่ทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัวว่าเวลา save มันจะไปทับอันเก่านะครับมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ของมันเองนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่ะครูออมเขียนเสร็จแล้วตึ๊ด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 อ่ะเขียนเสร็จแล้วเวลาจะ save save ยังไงนะครับดูดีนะเวลา save ไปที่ไฟล์นะครับไฟล์ export multiple multiple คือหลายๆหน้านะครับซึ่งมัน export ได้หลายแบบเห็นไหม เนี่ย export ได้หลายแบบมากนะครับเราจะเอา PDF ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ให้อัปเดตนะให้อัปเดตใครอัปเดตไม่ได้ไปไปโหลดมาใหม่เลยแล้วก็ลงทับไปเลยนะครับใครอัปเดตไม่ได้ก็ลงทับไปเลยโอเคแล้วกดตรงนี้หนึ่งทีนะครับทีนี้มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งโอเคนะมันจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวฉันจะ export นะไปที่โฟลเดอร์เดิมมันนี่แหละนะอ่านด้วยนะบางทีมันเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อเนี่ยไอชื่อเนี่ยก็เราก็ดูไปว่าจะเปลี่ยนชื่อไหมภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมดนะครับทีนี้ประเด็นที่ต่อไปเนี่ยที่คนมักจะลืมหรือแม้แต่ครูออมเองก็ลืมก็คือเราไม่ได้กด all ครับเนี่ย เราสามารถเราต้องกด all แล้วนะ all คือมันจะเอาทุกทุกหน้าที่ที่เราที่เราเปิดมาเนี่ยนะตรงเนี้ยไอหน้าเนี่ยสี่หน้าเนี่ยมันจะเซฟไปหมดเลย แนะนำให้กด all นะครับถ้าไม่กด all เนี่ยมันจะเซฟแค่หน้าหนึ่งหรือไม่ก็หน้าที่มันเลือกอยู่ คุณไม่ all ใช่ไหมทำเนี่ยมันกำหนดได้แหละนะตั้งแต่หน้าไหนหน้าไหนถึงหน้าไหนกำหนดได้แหละ บางคนมันมีร้อยหน้าไงนึกออกว่าบางทีทำหลายๆหน้าทำการ์ตูนหลายหน้าเงี้ยเราจะ export แค่บางหน้า เราขี้เกียจมาเอาอัปเดตออมันช้าเงี้ยเราก็อาจจะแบบเนี่ย from สองไปสี่อย่างเงี้ยสองสองคือคือเฉพาะหน้าสองเท่านั้น อธิบายไว้อย่างงี้แล้วกันกรณีทำคุณทำการ์ตูนนะ export PDF เงี้ยมันอยากแค่เอาจะ export หน้าเดียวแล้วอย่างนี้ก็ได้ แนะนำให้กด all แล้วก็กดโอเค ปึ๊บทีเนี้ยมันจะถามละอ่ะคุณจะ output text อะไรไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะเช็คดูนะ ปกติถ้าทำ PDF ครูแนะนำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่แนะนำให้มันลดไปลดขนาดมัน แนะนำให้ให้ตามนี้เลย ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะ ปล่อยมันไปเลย แล้วโอเคปึ๊บอ่ะโอเค เสร็จมันก็มี title มาอะไรเงี้ยมันนี้ไม่สนใจครับยกเว้นคนบางคนที่มีความรู้อ่ะว่ามันปรับทำไมอะไรเงี้ยไปดูได้นะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีความรู้อะไรนะ ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ แต่ตรงนี้พูดง่ายคือตอนนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมัน เราโอเคไปเลย โอเคเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็ export เนี่ยมันจะนานตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ export เสร็จแล้วคือมันจะขึ้นอย่างนี้อ่ะ complete แล้วนะครับ ทีนี้มาดูโฟลเดอร์นะไอโฟลเดอร์ที่มัน export มาเมื่อกี้นึกออกไหมมันจะขึ้นเนี่ยคำขอเห็นไหมคำขอที่ครูออมตั้งชื่อไว้เนี่ยนะครับ PDF เนี่ย ทีเนี้ยเราก็เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมานะครับเนี่ยสารเนี่ยมันจะขึ้นละสารติชาติวชิรกุลเนี่ยอ่า ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไปไปทำเราก็ export ใหม่ก็ได้ ให้มันทับที่เดิมมันจะมันจะ overwrite ให้ มันจะ overwrite ให้เลยนะครับ ทับที่เดิม อ่าการ์ตูนก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะการ์ตูนก็ทำแบบนี้นะก็คือเราสร้าง multiple page ขึ้นมานะแล้วเราก็เขียน export เป็น PDF ได้เหมือนกัน นะครับ โอเค แต่บางคนอ่ะถ้าหนูอยากจะเอ่อ export แค่บางหน้าล่ะเป็น JPEG เงี้ยทำได้ทำได้นะครับ ก็เลือกหน้าที่ต้องการนะครับ อย่างเงี้ยคราวนี้จะเป็นเป็นไฟล์นะครับ export single คราวนี้เป็น single พอถ้าจะ export ทีละหน้านะครับ แล้วก็เป็น JPEG อ่ะเหมือนเดิมนะครับมันจะถามเหมือนเดิม บางคนอายกเว้นบางคนอยากจะ export แล้วเปลี่ยน บางคนทำเป็นการ์ตูนเงี้ย export ไปลงเว็บตูนอะไรเงี้ย อาจจะเปลี่ยนขนาดมันนะ แล้วแต่แล้วแต่คนเลยนะนะครูเอาไม่เปลี่ยนขนาดแล้วเนี่ยแล้วมันจะโชว์ โชว์มาให้เป็น JPEG นะ เราสามารถซูมได้นะซูมดูเนี่ยเออคมไม่ไม่คมอะไรเงี้ย มันก็จะ export ไปหน้าเดิมครับ เนี่ยหน้าเดิมเนี่ยเป็น JPEG เห็นไหมศูนย์หนึ่ง JPEG ถ้าอันเนี้ยไอโหมด J export เป็น JPEG เนี่ยเวอร์ชัน Pro ก็ทำได้ เวอร์ชันได้ทุกเวอร์ชันเลยนะ เวอร์ชันไม่เสียตังค์ก็ทำได้นะ เวอร์ชันแบบฟรีใช้ออก็ทำได้นะครับ จริงๆจริงหรือจริงบางทีเราใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ครับ โปรแกรมเยอะแยะนะ เยอะแยะในในในเว็บอะ search เอานะ นี่คือออมชี้ทางสว่างให้เลยแล้วกัน บางคนแบบขี้เกียจอะขี้เกียจนะ เรา search PDF เนี่ย PDF สักอย่างเนี่ยเดี๋ยวก็เจอเนี่ยรวมไฟล์ PDF เนี่ยนะ แล้วก็กดเนี่ย แล้วเราก็เลือกเนี่ย JPEG หลายๆแผ่นน่ะเราก็ให้มันเรียงหน้าให้ก็ได้นะ ให้มันเรียงหน้าให้ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ จริง ๆ อย่างนี้ไม่ต้องเปลืองตังค์ไปเพื่อจะซื้อ Pro เพื่อจะเอามาเซ็นสัญญา เพื่อจะไม่ต้องทำงานขนาดนั้นก็ได้ เราเอา JPEG หลายภาพนะเราใช้เวอร์ชัน Pro ก็พอไม่ต้องใช้ ex เงี้ยแล้วมารวมไฟล์ในนี้เราก็ export เป็นเป็น PDF ก็ได้ มีหลายเว็บครับเนี่ยพวกนี้ก็มีฟังก์ชันเยอะนะ คลิกขวาเราไปเริ่มเองเราไปเล่นเอาเองนะ มันมีลดขนาดเนี่ย change page เนี่ย setting เนี่ยเห็นไหมลดขนาดได้อะไรได้ทำได้หลายอย่างนะครับ เว็บตูนก็ได้เดี๋ยวนี้มันเจ๋งมากนะวิวเว็บตูนนะสำหรับ ex นะครับ ไปกดอันนี้มีคนบอกมานะ ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเป็นให้เครดิตเขา ดี เจ เอ็น วาย บอกมานะ ดี เจ เอ็น วาย บอกมาว่าเออสามถ้าเราใช้ iPad หรือ iPhone หรือสมาร์ทโฟนแล้วแต่เนี่ย มันสามารถที่จะวิววิวพวกเว็บตูนเนี่ย feed feed โชว์แบบ real time ได้เลยโคตรเจ๋งเลยนะครับเพราะเขาเขา ดี เจ เอ็น วาย ท่านเขาเขียนเว็บตูนอยู่นะเอออ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของการใช้ PDF ไฟล์นะในการเขียนเอกสารนะเชื่อว่านักวาดทุกคนนะเดี๋ยวพอถึงระดับหนึ่งได้เขียนแน่ๆครับ ถ้าคุณทำงานไปเรื่อยอ่ะเด็กๆอาจจะไม่ได้เขียนหรอกทำงานห้าหกร้อยอ่ะพองานเริ่มมีหลักหมื่นหลักแสนอ่ะมันมีนะครับมันมีนะ เขียนใบเสนอราคาบางทีเซ็นนู่นเซ็นนี่นะมีนะใช่นี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยครับ สวัสดีครับ นิดนึงนะ จะบอกว่าสมมติว่าเราปิดโปรแกรมไปแล้วนะเราลบทิ้งไปหมดแล้วนะครับ แล้วเราจะเปิดขึ้นมาใหม่นะจะทำยังไงนะเวลาจะเปิดขึ้นมาให้เราเปิดตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยเป็นที่เป็นรูปเนี่ยรูปโฟลเดอร์เหล็กเนี่ยโฟลเดอร์แบบเงินเนี่ยนะครับ เราเราจะเราจะเปิดอย่างนี้ก็ได้นะไอทีละแผ่นก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ แบบเป็นคลิกไปปุ๊บมันก็จะรวมให้แบบแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดเหมือนตอนแรกเลยนึกออกไหม นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ บางคนอาจจะงงอ้าวครูแล้วเปิดยังไงวะอะไรเงี้ยบางทีเซฟไว้แล้วไว้นานแล้วจะมาแก้ไขอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พูดให้ครบแล้วกันบางทีมันไม่ครบถ้วนเนาะเอาเป็นว่าไม่รู้ครบหรือยังนะ ถ้ามีอะไรถามก็พิมพ์มาได้นะพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับ โอเคเท่านี้แหละนะครับ